ตัว บาปบุญติดตัวนะก่อนตาย ให้นาคสร้างกุศลผลบุญเอาไว้ ก่อนที่สลายเสื่อมสูญ นาคบวชเป็นพระ ชำระบาป นาคบวชเป็นพระ ชำระบาป พ่อแม่ได้รับ ส่วนบุญ ไม่รู้ว่าฟังไหน อ่า อ่ะนะครับก็ จบการเชิญเทพไหว้ครูบาอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยหมอจะได้กล่าวเป็นนามนาคทำไมเรามานุ่งขาวห่มขาวแล้วมานั่งเข้าทำขวัญประกอบพิธีการตามแบบฉบับโบราณ ทำไมเราต้องมีบายศรี และมาเข้าพิธีก่อนที่เราจะได้บรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์นั้น ทำไมแล้วเขาต้องสมมติตนว่าเป็นนาค พญานาคมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร กับการบวชนาคหมอจะได้อธิบายและพรรณนาให้พ่อนาคได้รู้และเข้าใจนะครับ